เกย์ร้อยเอ็ดเยอะมากทุกคน ครับทุกคนวันนี้เราก็จะให้มาดูว่าหนึ่งวันในการที่เราไปอีเวนต์นะครับเราทำอะไรกันบ้างนะครับก็ วันนี้จะถ่ายเป็น vlog นะครับยาวไปเลยว่าไม่รู้มันจะกี่นาทีนะทุกคนก็ทนทนดูเอานะครับเอเทนวันนี้เราจะไปอีเวนต์ที่ไหน
ฮอโหวตค่ะ
จะมี
สูงเกินเทิน
จะมีเกย์ไหม
จะไม่ได้นั้นหรอ
เกย์ร้อยเอ็ดเยอะมากทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า เรามาดูกันว่าหนึ่งหนึ่งวันกับอีเวนต์นะครับเราจะทำอะไรกันบ้างวันนี้ก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็เตรียมของกันอยู่ นี่เราก็เตรียมกันอยู่นะครับแต่ตอนนี้เราตื่นมาซ้อมนะครับแต่ก็ซ้อมเสร็จแล้ว เราไปเจอกันตอน เตรียมของกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอ่า ที่เล่นคอนเสิร์ตวันนี้แล้วนะครับก็คือฮอลล์โหวตร้อยเอ็ดนะครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เริ่มแสดงสามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับก็ทุกคนไม่ได้ถ่ายตอนแรกให้ดูนะเพราะว่ารีบมากก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรนู่นนี่นั่นเลยพวกเตรียมของแล้วก็เดินทางอะไรอย่างเงี้ยคือขอโทษจริงๆคือไม่ได้ถ่ายเลยนี่เราก็จะถ่ายยาวไปเลยนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างแต่ตอนนี้ก็คือนั่งรอเวลาก็จะมากินข้าวกันนะครับก็คือ มีไหมทิชชู่เปียก ใส่สร้อยคออันนี้นะครับคนนี้ แต่สร้อยคอนี้คือแบบว่าเราอยากเปลี่ยนลุคบ้างเพราะว่าปกติเราก็จะใส่สร้อยแบบสร้อยเลสวันนี้ก็อยากแปลวก็เลย ใส่ นี่เลย
ความรู้สึกดี
เมคอัพก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ไปทำผมต่อ ตอนนี้เราก็ finish look นะครับก็ประมาณนี้หน้าประมาณนี้นะทุกคนก็ตอนนี้ใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว
ยืมยืมหน่อยได้ไหม เอาถ่ายวิดีโอเหรอ
ถ่าย vlog
vlog อะไร
vlog หนึ่งวันกับงานมาทำงานอีเวนต์ไง
vlog ที่ตัวเองลืมมาชุดมาน่ะเหรอ
<laughs> วันนี้เราทำลือชุดมานะครับนี่ทุกคนทุกคนใส่ชุดนี้หมดเลย
สตาร์เดส
อุ้ยแล้วไฟน้ำเงินอ่ะอุ้ยหน้าได้นี่ไง นี่นะคะวันนี้เราอยู่ที่ หอโวทุกคน
สูงเกินเทิน
อยู่กลางเดินหน้าบึ้งพระลานชัย
นั่งแม่แม่นาไม้
เอาเมื่อกี้เอส
มาคือบักโต้นะคะพี่น้องค่ะ
เป็นจังใดมื้อนี้
วันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยออกงานแรกและงานสุดท้ายเนาะค่ะเนาะเอองานหอโหวต วันนี้ก็สิบ่ได้กลับนะ
โหดบ่มื้อนี้
สิบ่ได้กลับน้ำดีมามาซอยซื้อๆมาซอยงาน
เอาเงินบ่นี่
บอม มาเอา โหวตเห็นบ่เห็นบ่
เออ
ใส่ใส่เบิกไว้ไว้ไว้เบิกกันน่ะ
คือกันให้สู้ ทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จงานแล้วนะครับสภาพ อิดโรยมากวันนี้เต็มที่มากครับ กลับขอนแก่นไปซ้อมต่อ พรุ่งนี้เรามีซ้อมไหม ไม่มี จริงเหรอ ไม่รู้ เรามาลุ้นกันว่านะครับว่าพรุ่งนี้เราจะมีซ้อมไหม เสร็จงานแล้วทุกคน ครับศิลปินก็แต่งเก็บของกันอยู่ งานหอโหวตทำถึงมากนะครับขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีจากพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจในวันนี้นะครับทุกคนสนุกมากดูเหงื่อดิ ก็คือสภาพที่แบบว่า บ่ไหวเลย ตอนนี้คือ ต้องอาบน้ำเท่านั้น เราจะมาถามองค์หญิงเทพธิดาโคกนภานครนะครับว่า วันนี้รู้สึกยังไง
ก็ดีค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าตรงนี้มันร้อนมาก คืออยู่ข้างนอกมันเย็นกว่าข้างในอีกนะ
ทำไมไม่เห็นเกเลยอ่ะ หอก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  โคตรเกร้อยเอ็ด เฟิร์นได้แล้ว บลูทูธรูปให้สาวเฟิร์นบลูทูธเขาบอกว่าบลูทูธรูปให้หน่อย
ฮะ เอ้าฉันกับให้กูว่าจังไหนสัตว์ที่บอกว่าบูทูธ
AirDrop AirDrop ว้าวดู
เออเดี๋ยวไอ้ดอฟดิ
AirDrop
ไอ้ดอฟ
AirDrop
เออ แอร์ดอฟแอร์ดอฟพี่น้อง
แล้วงานแล้ว
ว่าแมนว่าแมนบูทูธเด้อ
เออ ทุกคนร้อนมากตรงนี้ในนี้คือร้อนมาก ฮ้อนบอมือนี้เป็นจังไหนเบาดู
อ๋อมันนี่สนุกมากงงมากนี่สนุกมากเลยร้อนมาก
นี่นะครับงานเขาก็ ไม่รู้ว่ามีถึงวันไหนแต่โอ้ยขึ้นรถกันรถอืมรถยังไม่ได้สตาร์ทเลย ตึง
นี่ไง Alomtumix
ปึ้ง สี่มีโมง
เฮ้ยบ่ได้เฮ็ดเด้อบ่ได้เฮ็ดลงเบียร์พาวิลล่าร้อยเอ็ด
ไปไหน โอ้ย ปาดปาดอูอูใช้กระโจกแบบว่า นี่นะครับทุกคน งานเขาบอกว่าเสร็จนานนะคะ